สวัสดีครับ นึกถึงความสบายควรนึกถึงรถรุ่นไหนมากที่สุดคนลืมกันไปแล้วสำหรับคันนี้ Toyota Innova นี่คือความสบายที่สุดในการนั่งโดยสารสำหรับครอบครัวเล็กและสำหรับครอบครัวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคนในกรุงเทพปริมณฑลหรืออยู่ต่างจังหวัดต่างแดน สามารถซื้อตัวรุ่นนี้ใช้ได้ และเหมาะสำหรับใช้งานในทุกสภาพภูมิอากาศของในประเทศไทย ลองมาดูกันก่อนครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น 2.8V ปี 2019 ตัวท็อปสุด ออปชั่นจัดเต็มฟังก์ชันโคตรล้ำ และเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับในทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรี คันนี้สีขาวอย่างสวย และรถไม่เคยมีการชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตัดต่อผิดกฎหมาย มาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างฮะ มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวระบบเชื้อเพลิง จากเบนซินกลายมาเป็นตัวดีเซลทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างดีขึ้นเยอะ และส่วนใหญ่ท่านชายหลายท่านที่เคยเล่นรถ 7 ที่นั่งมาก่อนหน้านี้ หันเหมาทางตัวอินโนวาค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่พอสมควร เพราะนั้นเขาต้องการตัวรถที่ มีคุณภาพ เพราะนั้นเขาต้องการตัวรถที่สวยและราคาจับต้องได้ เพราะนั้นตรงนี้ครับมันเลยมีการปรับเปลี่ยนย้ายมาอยู่ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ 2.8 ลิตรในรหัส 1GD นะครับ ABS มีคานหน้าสวยกริบของเดิมทั้งคันน็อตไม่มีการขยับขันไขแกะออกมาทำสี เครื่องรับประกันให้เลยว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของตัวการใช้งาน และมีวารันตีหลังการขายให้กับผู้ซื้อพี่ๆทุกท่านทุกคนอยู่แล้วแน่นอนนะครับสำหรับตัว Innova เนี่ย อันได้มีการทำ ค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะ มันจะมีหลากหลายสไตล์มันจะมีเป็นตัวหลากหลายแนวมาให้เราดูก่อนหน้านี้ซึ่งถามว่า ทำไมอันถึงได้มีการเน้นย้ำตัวรถรุ่นนี้รู้หรือไม่ครับ เพราะว่ามันเป็นตัวรถอีกรุ่นที่เราสามารถตีโจทย์ให้มันแตกได้ และเราสามารถแนะนำให้สำหรับคนที่ต้องการรถ7ที่นั่ง ที่ต้องการความสะดวกสบายมากที่สุด หรืออยู่ในเทียบระดับที่เป็นแบบอย่าง Luxury มันต้องแบบนี้ หลายคนติอยู่อย่างเดียว นั่นคือรูปทรงตัวรถแก่ไม่มีสไตล์ ไม่มีความโดดเด่น แต่ในเรื่องของการใช้งาน ตรงนี้มันทะลุปุบโป่ง เหมือนแสงมาจากอวกาศบินขึ้นมาลงอยู่ในประเทศไทย แต่ส่วนใหญ่รถรุ่นนี้จะเป็น Made in Indonesia นะครับ ด้านข้างเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวบาเขา สำหรับตัวล้อแม็กอลอย เฉพาะเป็นตัว V เท่านั้นจะเป็นตัวขอบ 17 แต่ถ้าเกิดเป็นตัว G จะเป็นตัวขอบ 16 นี่คือความแตกต่างระหว่างตัว 2 รุ่นย่อย ข้างหน้าดิส ส่วนข้างหลังยังเป็นดัมอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายเพราะว่าสำหรับตัวนี้ป้ายแดง1.5 ล้าน 1.6 ล้าน ถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปดูซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันแน่นอนอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมครับและเรามาดูตัวด้านในกันบ้าง ฟังก์ชันทุกอย่างจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นตัวจอทัชสกรีนที่มีขนาดใหญ่ มี navigator ในตัว มีการเชื่อมต่อบลูทูธได้ พวงมาลัยนี่ปุ่มเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเป็น multifunction ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นตัวมัลติมีเดียฝั่งขวามือก็จะไว้ควบคุมเกี่ยวกับตัวจอ MID ที่อยู่ตรงกลางมาตรวัดพร้อมกับ cruise control อยู่หลังแป้นพวงมาลัยอาจจะมีการแซมเล็กน้อยเรื่องความสวยงามสำหรับตัวพวงมาลัยเป็นแบบลายไม้และก็เบาะคนขับจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้ก็จะมี shift up shift down มาให้ 6 speed นะครับ Engine Start กระจกก็จะเป็น All Auto ทั้ง 4 บาน สำหรับคำว่า All Auto เนี่ยพี่ๆรู้ไหมฮะว่าหมายความว่ายังไงสำหรับกระจกเนี่ยถ้าเกิดตัวมือเปิดฝั่งนี้ขึ้นเป็นด้วยตัว A แสดงว่ามันจะขึ้นลงโดยอัตโนมัติแต่เราจะเล่นแบบเป็น manual ก็ได้คือจะเปิดอยู่ประมาณนี้หรือจะเปิดอยู่ประมาณนี้เราเล่น manual ได้แต่ถ้าเกิดติดมาแบบนี้เลยกดทีเดียวมันจะเป็นแบบ All Auto นะฮะและดูพื้นที่โดยสารด้านหลัง ตรงนี้ถือว่าเราซื้อความสบายให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้หรือไม่ได้ครับเราซื้อความสบายให้กับภรรยาหรือว่าลูกเราได้หรือไม่ได้ครับคนแก่ผู้สูงอายุที่ขาแข้งไม่ค่อยดีสำหรับการนั่งแบบสไตล์50 ต่อ 50 ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเหนือชั้นและล้ำกว่าตัว G เยอะนี่คือจะเป็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นภายในตัวรถมันไม่มีอะไรที่มันเท่าเทียมกันแต่คราวนี้เราต้องบอกว่าถ้าเกิดในความเป็นจริงนั้นคนอาจจะมีการมองในแสงที่เป็นการหักเห2ระบบด้วยกันนั่นสำหรับคนที่อาจจะงบน้อยกว่านี้หรือเล่นเป็นตัว G ปกติก็ได้หรือสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเรื่องตรงนี้เยอะเขาก็ใช้เป็นตัว G ปกติก็ได้แต่สำหรับส่วนใหญ่คนจะมองก่อนว่าในเรื่องตัวการใช้งานมันตอบโจทย์และตอบสนองกับเขาตรงไหนได้มากที่สุด นั่นคือการขับขี่ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นคนที่50ขึ้นไปแล้วถ้าเกิดอยากขับ Innova คุณได้การตอบรับที่ดีจากตัวรถ 100% อันกล้ายืนยันได้เลยนะครับคราวนี้เนี่ยตัวด้านท้ายฮะ พี่ๆครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ สปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่ 3 เสาอากาศจะเป็นตัวแบบ shark fin กล้องมองหลังมีมาให้ แต่เซ็นเซอร์ถอยหลังไม่มี ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของสิ่งทดแทน นะครับ สิ่งทดแทนตรงนี้หมายความว่าอย่างไรสำหรับตัว G มันจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุด แต่พอกลายมาเป็นตัวท็อปในราคา1.6 ล้านแบบนี้ มันจะเอาเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดออก และเปลี่ยนจากเซ็นเซอร์มาเป็นตัวกล้องมองหลังให้แทน ซึ่งรายละเอียดค่อนข้างที่จะชัดเจนและทันสมัยนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวภายในด้านท้ายบ้าง ถามว่าอย่างรถพวกนี้เนี่ยเราเปิดดูด้านท้ายปุ๊บเราต้องดูอะไร ตัวตะเข็บเสาในช่วงสุดท้ายฮะ สีต้องเรียบเนียนสวย ไม่แห้ง ไม่แตกไม่กระด้าง เม็ดสีมองด้วยตาเปล่ามันจะไม่มีการหลุดล่อนออกมา ส่วนสำหรับนงน็อตอะไรพวกนี้ด้วยสำคัญถือว่าเช่นเดียวกัน เพราะว่าอะไรครับ เรามองถึงในเรื่องของตัวความเป็นจริง ไม่ต้องมองให้มันซับซ้อนอะไรมาก การเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า หรือว่าจะเป็นตัวด้านหลัง ถ้าเกิดโดนชนตูดโดนชนท้ายขึ้นมา ฝาท้ายยุบ บางคนอาจจะบอกว่าดึงได้ บางคนอาจจะบอกว่าดึงไม่ได้ เพราะนั้นตรงนี้เราสามารถดูตัวกระจกเปรียบเทียบไปด้วยได้ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเกิดของใหม่เนี่ยมีการเปลี่ยนกระจกมา มันจะไม่มีสัญลักษณ์หรือโลโก้โตโยต้า แต่ถ้าเกิดของเดิมจากโรงงานอาจจะเบิกใหม่ก็ได้นะ เพราะนั้นเราต้องดูให้มันสมเหตุสมผล และดูในหลายระบบดูในหลายมุมนิดนึงนะครับ ส่วนสำหรับตัวด้านในเป็นเบาะ 50 ต่อ 50 เป็นตัวเบาะแขวนเหมือน Fortuner มือโหนด้านหลังมีมาให้ ไฟส่องความสว่างด้านท้ายมีมาให้ แอร์ 3 ตอนสำหรับการปรับระดับความแรงแอร์สำหรับตัวตอนที่ 2 และตอนที่ 3 นั้น จะปรับได้เลยโดยการจิ้มจากเบาะแถวที่ 2 นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเราไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะมาก ถ้าเกิดเราดูกันแบบนี้จบแล้วเราต้องมาคิดกันอีกทีก็คือในเรื่องตัวราคา อย่างที่บอกนะฮะคันนี้ Innova รถปี 2019 ปีอะไรนะ ปี 2019 ครับพี่ๆครับ เพราะนั้นตัวนี้เนี่ยอันตั้งราคาขายไว้ เสนอราคาขายไว้เพียง 799,000 บาท เน้นย้ำ 799,000 บาท เหมาะสมกับตัวรถ คุณได้ความใหม่ คุณได้ความสด คุณได้ออปชั่นจัดเต็ม คุณได้รถตัวท็อป และความสบายมันอยู่แค่เอื้อม ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าไม่มีเครดิต หรือเครดิตดี ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 กว่า ถ้าเกิดเครดิตดี อยากจัดไฟแนนซ์ได้เกิน เอาเงินทำทุนกลับบ้านไปด้วยทำให้ได้ ถ้าเกิดยังไงก็แล้วแต่ ขอให้มีอาชีพ และจะทำรถโดนใจ ดอกเบี้ย 2.99 ให้ การรับประกันหลังการขาย ถ้าเกิดอย่างสมมุติอยากได้ประกัน หรืออยากได้ warranty ที่แบบซ่อมศูนย์ล้วนๆเลย มันจะปีๆก็แล้วแต่แต่ขอซ่อมศูนย์อย่างเดียว เราสามารถทำให้ได้ เพราะนั้นตรงนี้ครับ ถ้าเกิดสนใจ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย อันอาจจะพูดในคลิปนี้เป็นในสไตล์ประมาณนี้ แต่ตัวรถมันมีอะไรที่จะพูดมากกว่านี้เยอะสำหรับคนที่กำลังจะเป็นเจ้าของมัน เพราะนั้นรอเจอกันไม่ว่าจะเป็นหลังเดือนพฤษภาคม หรือก่อนสิ้นเดือนพฤษภาคม รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย ดูคลิปนี้ Innova 2.8 จอง 300 เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ